สวัสดีครับ วันนี้เราก็พี่หนวดพามาลงเรือนะ เรือกระบะ <laughs> เรือกระบะก็จะไปรื้อ เขาจะไปรื้อ ผักนะคะรื้อผักหรือพวกวัชพืชน้ำนะคะ
โอ้พระเจ้าข้าไม่เคยขึ้นเรือเลยพระเจ้า
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
โอ้พระเจ้าข้าจะไปจมเรือเขาแล้ว โอ้ไม่นะซาร่าข้าพาไปดีๆก็แล้วกันนะ พาข้าความ น้ำที่ข้าเหมือนว่ากลัวมากเลยนะตอนนี้
ใช่
ข้ามาทำอะไรนี่ เราต้องสาวขึ้นใช่ไหม เราไปข้างๆเนี่ยมันจะเป็นไรไหม
นั่งอยู่หันละ
เขาท่านี้ใช่ไหม
บ่เป็นหยังดอกมันหนักรับได้อยู่
โอ้
ความก็เอากันว่าอยู่สองคนน่ะนะ สาวว่ากันมันบ่ถูกดอก
<laughs>
ช่วยชาติช่วยชาติ โอ้จอดว่าติ
มีแต่จระเข้
โอ้เขารีบกัดมือคนบาดแผล
<laughs>
เกี่ยว
นายมีที่วิทย์น้ำไหมเอาไม้ข้าหน่อยตอนนี้น้ำข้าเยอะเหลือเกิน
เกี่ยวตกไปแล้ว
ข้ากลัวเหียจม
ไหลวัดมันยาน ติดไปวัด
มันขยับเนาะดึกดิกดึกดิกเนาะ
เป็นยึกยักยึกยักนะ
บ้านก็พูดไปเราก็ทำไป ตายนะอันนี้มันปล่อยลงใหม่ครับได้ตาย เจ้าไม่หาข้าไปหาข้า เอาที่พายไม่ข้าสิ
พี่อ๋องเจ้าจะพายจังไดบอกว่ามันก็เฮ็ดอยู่พังมีแหมเจ้าสิพายหนีกันไปสิ มันก็เหมือนกับการดึงชักกะเยอะสิ เอ้ยเธอฉลาดจริงๆ เรื่องโง่ๆนี่เธอฉลาดนัก นั่นไงหรือขึ้นหรือขึ้นเลย
เว้ย อย่าบัดนี้เลยอยาก
ขอกิน
เป็นสักกะเยอะ
<laughs>
ของยานว่า ไปเที่ยวเศร้าแล้วเที่ยว
มันไม่มีแดดมันไม่เหนื่อยหรอกเนาะ
เราค่อยไปเราไป
ใช่
เราย่างมาไปถึงจะไปถึง ผักผีพวย
ต้นจอกหรือเปล่า
จอกก็มีผักผีพวยก็มี
แพงพวยยายผินแพงพวย <laughs> แพงพวยไม่ใช่ผีพวย <laughs>
ผักผีพวย เนี่ยไอ้บ้านต้อยบอกมองแม่อ๋อม ตะกี้น้ำมันนั่นน้ำมันไหลบอกมองมันก็สูงกันบ่ ไอ้แอนกับพี่วันมาต่อย เฮียก็ดึกดักดึกดักอยู่มันก็ดึกดักห้องตายไป
เขาจะรื้อวัชพืชออกเพื่อที่จะเลี้ยงปลานะคะ บรรยากาศบ่อนะ
แล้วย่ามมัน อันมาจะใส่ละจอกมันเป็นเม็ดหลายดี
ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
อันนี้เพิ่นแล้วอ่ะ
เนี่ยค่ะพอเขาเสร็จภารกิจแล้วเขาก็จะพายเรือเข้าฝั่งเพื่อที่จะเอาพวกวัชพืชลงนะคะ ภารกิจก็สำเร็จนะคะวันนี้ พี่หนวดเขาไม่เคยรื้อวัชพืชนะคะบ้านเขาไม่เคยมีน้ำท่วม <laughs> จะเป็นการ ขน ลงฝั่งแล้วนะคะ
ไปตักมาก็ยังเมาออกอีก ฉันว่าเมาพายแล้ว
<laughs>
ไหนปลาไหลอีหลีบ้าง
ตัวใหญ่ไหม <laughs> เห็นไหมพายยัง ให้พี่หนวดเขารื้อเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ